สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาพบกับเจนอีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jenny Channel 79 นะคะ กับช่วง เจนนี่ยิปซีพยากรณ์นะคะเนาะ วันนี้ก็เช่นเคยจ้าเนาะ เจนก็มาช่วยคนนะคะ ตรวจดวงนะคะ ฟรีค่ะ สร้างบุญสร้างกุศลเนาะ แล้วก็มาดูกันเพื่อเป็นแนวทางนะคะเนาะไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเนาะมาดูคลายเครียดกันค่ะ มาดูเล่นๆกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เจนก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่านะคะ การตรวจดวงชะตาการดูดวงนะคะของเจนนะ เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ general reading นะคะเนาะดูแบบโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ช่วยใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยเด้อจ้าไม่ต้องเอาไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ได้รับคำทำนายดีๆก็เก็บไว้ค่ะเนาะคำทำนายไม่ดีนะคะ ก็ไม่ต้องเอาไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะจะได้ช่วยให้เรามีสติไม่ประมาทนะคะ ใช้ชีวิตไม่ประมาทเนาะ โอเคค่ะวันนี้นะคะเนาะวันนี้เนาะเจนก็มากับหัวข้อเจนมีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเคยเลยค่ะเนาะจะมีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเคยเลยค่ะ กองที่1นะคะเนาะกองที่1นะคะ กองแรกนะคะ Pick a card เนาะ1 2 3นะคะกองที่1นะใครตั้งจิตอธิษฐานนะคะหลับตาจ้าแล้วก็เพ่งเล็งไปที่ไพ่นะถ้าใครชอบไพ่กองไหนก็แสดงว่ากองนั้นนะคะเนาะเป็นกองของเรานะคะกองที่1นะคะกองที่1 transformation transformation นะคะ กองที่1นะ transformation นะคะ กองที่2นะคะ กองที่2จ้า justice นะคะ justice นะคะกองที่2นะ ชอบไพ่กองไหนนะคะดึงดูดใจคุณนะคะเลือกกองนั้นนะ กองที่3นะคะกองที่3เนาะ place นะคะ place นะคะกองที่3โอเคค่ะตั้งจิตอธิษฐานนะคะนะชอบกองไหนนะคะดึงดูดใจกองไหนนะคะกองไหนดึงดูดใจเรานะคะก็เลือกกองนั้นเลยจ้านะคะ หัวข้อวันนี้นะคะหัวข้อในวันนี้ของเรานะคะ แม่หมอจะมาดูสุขภาพปี64นะคะสุขภาพของเราในปี64ทั้งปีจะเป็นอย่างไรนะแต่เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะนะว่าสุขภาพของเราในทั้งปี64เนี่ยนะคะ2564เนี่ยเนาะมันจะเป็นอย่างไรบ้างสมควรจะระวังอะไรไหมระมัดระวังควรระมัดระวังอะไรไหมเป็นพิเศษไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้านะ โอเคค่ะถ้าใครได้คำตอบแล้วนะใครรู้แล้วว่าจะเลือกกองไหนได้คำตอบแล้วเรามาดูคำตอบกันเลยค่ะเนาะ ว่าสุขภาพของคุณทั้งปีในปี64 2564เนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะควรจะระมัดระวังอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำตอบของกองที่1กันเลยจ้า มาค่ะเรามาฟังคำตอบของชาวกองที่1กันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่1นะคะเรามาดูคำตอบกันนะคะว่าสุขภาพของคุณภายในปี 2564 นี้นะคะทั้งปีนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะควรจะระมัดระวังอะไรบ้างนะคะมาดูกันจ้า Three of Cups Seven of Cups Page of Wands Queen of Swords Three of Swords King of Wands โอเคค่ะเรามาดูชาวที่1กันเลยนะสุขภาพของชาวกองที่1นะปี 2564 นี้นะคะนะต้องระมัดระวังอะไรกันบ้างนะ เกี่ยวกับสุขภาพของชาวกองที่1นะคะใครที่เลือกกองที่1นะสุขภาพของคุณนะคะให้ระมัดระวังระบบไหลเวียนนะคะในร่างกายนะคะเนาะทั้งทุกอย่างเลยค่ะเป็นระบบไหลเวียนในร่างกายไม่ว่าจะเป็นลำไส้นะคะเนาะระบบประสาทนะคะระบบไหลเวียนของเลือดนะคะความดันต่างๆเนาะแล้วก็เรื่องหัวใจด้วยนะคะนะเรื่องหัวใจแล้วก็อุบัติเหตุนะคะจากยานพาหนะนะให้ระมัดระวังดีๆนะคะเนาะระบบลำไส้นะคะระบบภายในก็เกี่ยวกับพวกลำไส้นะคะระบบเส้นเลือดในร่างกายนะคะแล้วก็ระบบประสาทเนาะการไหลเวียนของเลือดนะคะเนาะให้ระมัดระวังตรวจเช็คร่างกายในเด้อจ้ากองที่1นะคะตรวจเช็คร่างกายบ้างไหมนะคะเนาะอาจจะปวดหัวบ่อยๆนะคะปวดต้นคอต้นบ่าแต่หลังลงไปนะ หลังลงไปจนถึงยาวถึงก้นกบเลยนะคะให้ระมัดระวังเนาะ แล้วก็หัวใจนะคะอาจจะมีอาการเจ็บปวดหัวใจเกิดขึ้นนะภายใน3เดือนนี้นะแป๊บๆนะคะนะความดันนะคะตรวจเช็คความดันด้วยค่ะมีเกณฑ์ความดันขึ้นภายใน3เดือนนี้เด้อจ้า แล้วก็อุบัติเหตุนะคะนะเตือนนะคะไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนได้คำทำนายดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีไม่ต้องกลัวค่ะเนาะเป็นแค่แนวทางเอาไปปรับใช้ละค่ะเนาะแม่หมอทักแบบนี้เราก็ควรจะไปตรวจเช็คร่างกายเนาะที่โรงพยาบาลนะคะกับคุณหมอเนาะ อุบัติเหตุมีเกณฑ์อุบัติเหตุนะคะนะใครที่มียานพาหนะสีส้มนะสีส้มสีแดงนะคะสีส้มสีแดงสีที่ฉูดฉาดนะคะให้ระมัดระวังนะมีเกณฑ์อุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังขาขวาของเราด้วยเด้อจ้า ให้ระมัดระวังนะคะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากที่ทำงานด้วยนะคะเนาะบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะแล้วก็ฟืนไฟนะกองที่1ด้วยนะ กองที่1นะคะเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้หรือว่า จุดเทียนทิ้งไว้อะไรให้ระมัดระวังดีๆนะคะเนาะอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้นะคะนะสุขภาพโดยรวมแล้วนะคะชาวกองที่1นะสุขภาพโดยรวมก็นั่นแหละค่ะให้ระมัดระวังระบบประสาทนะคะระบบ การไหลเวียนของเลือดนะคะแล้วก็หัวใจเนาะเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะแล้วก็อุบัติเหตุนะคะ แต่แม่หมอมองว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะคะให้ทำบุญเสริมดวงนะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะเนาะจะแก้เคล็ดนะคะเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงนะชีวิตจะได้สว่างไสวนะคะนะจ้าสุขภาพก็หมั่นทำบุญกับคนยากไร้กับสัตว์บ่อยๆนะคะเนาะจะเสริมดวงให้เรานะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นนะจ้า เรามาดูไพ่ที่คุณเลือกกันนะคะแล้วก็เรามาดูกันว่า ไพ่ Oracle นะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย transformation นะคะไพ่ที่คุณเลือกนะคะ Oracle เนาะคุณได้ไพ่ transformation นะคะคุณเลือก transformation นะคะนั่นก็แสดงว่า มันจะมีการ ขยับขยายเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะเนาะการเปลี่ยนจากอย่างหนึ่งไปเป็นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็หมายความว่าให้ระมัดระวังนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะมีเกณฑ์ว่าเราอาจจะเป็นไข้ไม่สบายเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะจากที่ว่าเป็นเล็กๆน้อยๆมันอาจจะขยายใหญ่โตได้นะให้เราระมัดระวังนะจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพ่ออยากจะบอกอะไรเรานะอยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรชาวกองที่หนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะเรามาดูกันค่ะ ให้เราคิดดีนะคะนะให้เราคิดดีทำดีพูดดีนะคะหมั่นทำบุญนะ ทำอย่าคิดเยอะคิดมากส่วนหนึ่งนะคะสุขภาพเรามันก็มาจากความคิดด้วยนะพ่อบอกนะมันมีส่วนนะ สุขภาพเนี่ยมันมีส่วนนะเพราะว่าระบบประสาททุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคล้องกันนะมันสามารถเชื่อมโยงระบบทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายไงพ่อบอกถ้าเราคิดเยอะคิดมากคิดไม่ดีนะคิดสิ่งไม่ดีมันก็จะทำมันก็จะกระทบทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเราเลยค่ะเนาะอยากมีสุขภาพที่ดีก็ต้องตรวจเช็คร่างกายอยากมีสุขภาพที่ดีก็ต้องคิดดีทำดีนะมองในสิ่งที่ดีๆชีวิตจะได้สดใสนะคะรุ่งโรจน์นั่นแหละจ้ะ นี่หมั่นทำบุญนะคะเห็นไหมพ่อบอกว่าหมั่นทำบุญนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่แล้วเห็นไหมคะเป็นที่รักใคร่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะดูสีน่ารักจังเลยเนาะ เห็นไหมคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รายล้อมล้อมรอบเราเลยคอยปกปักรักษาคุ้มครองเรานะคะไม่ต้องกลัวเนาะโอ้โหไพ่เชื่อมโยงกันมากเลยค่ะเห็นไหมเนี่ยจะเห็นไหมไพ่ใบนี้แล้วก็ไพ่ที่คุณเลือกเมื่อกี้นะคะ transformation เห็นไหมคะเนี่ย personal transformation เห็นไหมคะเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆด้วยนะคะเนาะให้เราระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้ดีๆค่ะนะสุขภาพจากที่ดีมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นไม่ดีได้นะจากที่ไม่ดีมันก็จะกลับกลายเป็นดีค่ะเพราะช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะกองที่หนึ่งนะ จากดีเป็นร้ายจากร้ายเป็นดีนะคะเป็นไปได้มันอยู่ที่การกระทำของตัวเรานะคะจ้าสำหรับชาวกองที่หนึ่งค่ะเนาะก็จบลงไปแล้วนะคะคำทำนาย ขอบคุณค่ะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะเนาะ กดติดตามไว้ค่ะกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอให้โชคดีนะจ๊ะชาวกองที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบของชาวกองที่สองกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าสำหรับชาวกองที่2นะคะใครที่เลือกกองที่2นะมาเรามาฟังคำตอบชาวกองที่2กันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ Justice นะคะนะ Justice นะคะมาดูคำตอบกันเลยว่าสุขภาพปี 2564 นะคะของชาวกองที่2จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะนะสุขภาพนะ สุขภาพของปี 64 นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเนาะต้องระมัดระวังอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ Three of Wands นะคะ The Hierophant นะคะ Eight of Cup นะคะ Eight of Swan นะคะ Eight of Swords sorry เอ้ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ Eight of Swords เนาะแล้วก็ King of Wands นะคะ Four of Cup โอเคจ้ะมา โอเคค่ะสุขภาพของชาวกองที่2นะคะสุขภาพนะที่ควรระมัดระวังนะคะเนาะเป็นยังไงบ้างเนาะสุขภาพของชาวกองที่2เนาะปี64เนาะ ต้นปีมานะต้นปีมาของชาวกองที่2นะคะสุขภาพนะยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะเนาะยังไปได้เรื่อยๆอยู่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ แต่ว่าให้ระมัดระวังอารมณ์นิดนึงนะชาวกองที่2นะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะอารมณ์แปรปรวนง่ายค่ะนะหมั่นเข้าวัดเข้าวาทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะ ชาวกองที่2นะคะเป็นคนขี้ใจร้อนนะโกรธง่ายหายเร็วหงุดหงิดโมโหง่ายนะอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะเนาะต้องหันหน้าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจ้ะชาวกองที่2เนี่ยพึ่งใครไม่ได้เลยค่ะเนาะไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้อย่างเดียวเป็นคนใจร้อนไงคิดเยอะคิดมากคิดเล็กคิดน้อยอะค่ะเนาะชาวกองที่2เนาะ คิดเยอะคิดมากก็เลยทำกับกลายเป็นว่าระมัดระวังเรื่องไมเกรนเด้อปวดหัวนะ ปวดหัวขึ้นฉับพลันนะคะนะปวดหัวปวดบ่านะคะปวดบริเวณตานะให้ระมัดระวังดีๆ แล้วก็ เพราะเราเป็นคนอารมณ์หงุดหงิดโมโหง่ายไงโมโหโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดคำจาตัวเองให้ดีๆด้วยนะจะมีเกณฑ์กระทบกระทั่งกับคนรอบข้างง่ายนะ ส่วนเรื่องอะไรที่สมควรที่ควรระมัดระวังนะคะเนาะควรระมัดระวังนะคะ ก็การกระทบกระทั่งนะเด่นมากค่ะนะการกระทบกระทั่งของกองที่2นะคะเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์มากกว่านะแม่หมอมองว่านะ สุขภาพเนี่ยมันก็อารมณ์มันก็จะไปกระทบเรื่องสุขภาพของคุณเพราะถ้าคุณอารมณ์แปรปรวนหรือว่า ขึ้นขึ้นลงลงมันก็ทำให้สุขภาพเราไม่ค่อยดีด้วยนะ มีเกณฑ์หน้ามืดเป็นลมด้วยเด้อให้ระมัดระวังอย่าไปยืนกลางแดดนานนะ เพราะคนที่อยู่ใน คนที่เลือกกองที่2นี้นะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยสู้ซัน สู้แสงเท่าไหร่นะคะนะแม่หมอ ทำไมพูดผสมภาษาอังกฤษมาด้วย จะไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่นะคะเนาะเหมือนกับเวลาเราไปโดนแสงแบบนี้เราก็เหมือนรู้สึกว่า รู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะรู้สึกไม่ค่อยดีเนาะ แล้วก็ความดันด้วยนะคะเนาะมีเกณฑ์ความดันด้วยค่ะนะกองที่2นะคะความดันในร่างกายให้ไปเช็คตรวจเช็คความดันด้วยนะคะมีเกณฑ์ว่าโรคเก่าจะกำเริบนะคะนะโรคเก่าที่หายไปแล้วที่เคยหายที่เป็นแล้วก็หายไปแล้วมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะนะชาวกองที่2นะ ให้ระมัดระวังตรวจเช็คร่างกายด้วยนะคะจ้าเรามาดูไพ่ที่คุณเลือกกันนะคะไพ่ Oracle เห็นไหมคะ Justice เนาะ Justice นะคะคือตอนนี้เป็นช่วงที่เฝ้าระวังนะเฝ้าระวังนะคะนะดูแลตัวเองให้ดีๆนะเฝ้าระวังเหตุการณ์ดูตรวจเช็คร่างกายตัวเอง ให้รู้จักสังเกตนะคะชาวที่สองกองที่2นะให้รู้จักสังเกตตัวเองนะคะนะว่าในร่างกายของเราเนี่ยอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมอะไรแปลกผิดไปไหมนะคะเนาะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราเกิดขึ้นนะให้เราดูด้วยนะจ้า ไหนมาดูนะคะว่าพ่ออยากจะบอกแล้วก็อยากจะแนะนำอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเราด้วยเนาะ เห็นไหมโอ้โหพูดยังไม่ทันขาด consultation เห็นไหมคะคือพ่ออยากให้เราสังเกตนะให้เราสังเกตเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเราดีๆรู้จักตรวจเช็คร่างกายรู้จักสังเกตตัวเองให้ดีๆนะคะนะบางทีสิ่งที่เราเห็นบางทีเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราเห็นนะบางทีเนี่ยความรู้สึกเราเนี่ยเวลาเรารู้สึกแปลกผิดแปลก เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับร่างกายของเราเนี่ยให้เราไปตรวจเช็คเลยนะจะให้เรารีบไปเช็คทันทีเลยให้เราไปหาหมอตรวจเช็คเลยนะคะนะ ถ้าเราไม่สบายใจทุกข์ใจนะคะนะให้ขอพรนะจะให้ขอพรเห็นไหมขอพรนั่งสมาธิแล้วจิตใจเราจะสงบนะให้เราสวดมนต์ขอพรนั่งสมาธิจิตใจจะสงบเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจ็บไข้ไม่สบายจะหายค่ะนะจะหายนะถ้าขอพรน่ะไหว้พระสวดมนต์ขอพรเชื่อเรื่องเนี้ย เชื่อเรื่องแบบเนี้ยนะคะเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อใน คือมีความเชื่อความศรัทธาพูดง่ายๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะช่วยเรานะคะเนาะ สำหรับชาวกองที่2นะคะโอเคค่ะจบคำทำนายลงไปแล้วนะคะสำหรับชาวกองที่2นะคะ แม่ก็ต้องขอบคุณลูกเพจทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะขอให้ชาวกองที่2โชคดีนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยเด้อโอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปดูคำตอบของชาวกองที่3กันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับชาวกองที่3นะคะใครที่เลือกไพ่กองที่3นะคะเนาะ คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะเรามาฟังคำตอบกันเลยนะคะว่าสุขภาพของคุณในปี64นี้จะเป็นอย่างไรเนาะ จะมาเรามาฟังกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ place นะคะ place นะคะโอเคเรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะ ว่าสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรในปี64นี้นะ สุขภาพนะจะเป็นอย่างไรนะ The Magician นะคะ Eight of Pentacles Seven of Cups นะคะ Six of Pentacles King of Pentacles The Tower โอเคค่ะ มาจ้ามาเรามาฟังคำตอบของชาวกองที่3กันนะคะเนาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะปี64ชาวกองที่3เนาะจะเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็ควรระมัดระวังอะไรนะคะนะสุขภาพสำหรับชาวกองที่3นะคะเนาะแม่มองว่านะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะใครที่สุขภาพไม่ดีนะคะเนาะที่ผ่านมานะเจ็บออดๆแอดแอดเจ็บไข้ไม่สบายนะคะมีเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้นเนาะมันจะดีขึ้นนะคะเนาะสุขภาพของคุณจะเปลี่ยนแปลงขึ้นนะจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะมันจะดีขึ้นแล้วใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะหายนะจะหายค่ะนะ ใครที่เป็นหายหายก็จะหายนะจะหายนะคะนะใครที่เป็น คนที่ผ่านมาคือมีเรื่องสุขภาพนี่ดีมาตลอดนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายเกิดขึ้นได้เด้อมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพได้นะคะอยากให้สะเดาะเคราะห์ไปทำบุญกับคนยากไร้ซะนะ จะได้สะเดาะเคราะห์นะคะช่วยเสริมในเรื่องสุขภาพเนาะเราจะได้ผ่านพ้นวิกฤตไม่ทำให้เราเจ็บไข้ไม่สบายนะคะเนาะเป็นการเสริมโชคเสริมดวงของเราเนาะ ค่ะนั่นแหละให้ระมัดระวังนั่นแหละค่ะเนาะ ชาวกองที่3นะคะ อย่างเด่นเลยนะคะเรื่องที่เด่นๆเลยนะคะก็คือความดันด้วยนะความดันระบบความดันด้านในของร่างกายด้วยนะระบบเลือดด้วยค่ะระบบไหลเวียนต่างๆด้วยนะในร่างกายนะระบบน้ำนะคะนะช่วงนี้กินอะไรก็ให้ระมัดระวังอาหารการกินด้วยนะคะมีเกณฑ์ท้องเสียท้องร่วงง่ายนะ แล้วก็ระมัดระวังถ้าเป็นไปได้อย่าเดินทางอย่าออกจากบ้านเลยค่ะในช่วงนี้นะมีเกณฑ์ว่าเราอาจจะ ติดโรคได้นะคะนะมีเกณฑ์ติดง่ายนะกองที่3นะชาวกองที่3นะคะนะรีบไปทำบุญซะสะเดาะเคราะห์ซะนะจ๊ะนะใครที่เป็นอยู่ก็จะหายค่ะแต่ถ้าใครที่ยังไม่เป็นนะมีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นนะจ้ะมีเกณฑ์ว่าอาจจะติดแล้วก็ติดง่ายด้วยเด้อจ้ะให้ระมัดระวังกันนะคะ ไหนมาดูว่าไพ่ที่คุณเลือกคือไพ่อะไรนะลูกนะจ้ะไหนมาดูกันจ้าว่าไพ่ที่พวกหนูเลือกคือไพ่อะไรกันนะคะไพ่ที่เลือกกันนะคะก็คือไพ่ place เนาะ เห็นไหมคะคือช่วงนี้สุขภาพของคุณยังนิ่งๆอยู่ไม่มีอะไรน่ากังวลมากเห็นไหมคือพยายามนะช่วงนี้นะ place เนี่ยเหมือนพยายามอย่าออกไปไหนนะคะเนาะให้เราอยู่ในที่ของเรานะเงียบๆนะเก็บตัวอยู่เงียบๆเห็นไหมคะเนี่ยมันสอดคล้องกันเนี่ยไพ่มันสอดคล้องกันเนี่ยอย่าออกไปไหนอย่าเดินทางอย่าทำอะไรตอนนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะเผื่อจะออกไปแล้วก็ติดโรคติดอะไรมาได้นะติดง่ายนะช่วงนี้นะจ้า มีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายนะกองที่3นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพ่ออยากจะชี้แนะอะไรเรานะกองที่3นะ เห็นไหมคะเนี่ย สอดคล้องกันไพ่ตรงกันสอดคล้องกันมากทั้งไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่พ่อพระพิฆเนศเห็นไหมคะ beginning เห็นไหม The Magician ก็คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเกิดการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนาะ เรื่องสุขภาพนั่นแหละก็คือใครที่เจ็บป่วยไม่สบายก็จะหายไงนี่ไง ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายก็จะหายเห็นไหมคะไพ่คล้องจองกันมากๆเลยค่ะเนาะไพ่พ่อกับไพ่ยิปซีเห็นไหม ค่ะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายหายแน่นอนจะหายแน่นอนนะจะ พ่อบอกว่าช่วงนี้พยายามปล่อยวางพยายาม open net เห็นไหมคะคือพยายามชิลไม่ต้องคิดเยอะคิดมากปล่อยวางทำชีวิตทำตัวเองให้สบายสบายดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะ ดูแลเรื่องอาหารการกินดีๆเด้อไม่ใช่อะไรก็เอาเข้าปากอะไรก็เอาเข้าปากเนาะไม่ดูดีๆนะจะให้ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะช่วงนี้นะ อาหารการกินแล้วก็ที่สูงเด้อให้ระมัดระวังตกจากที่สูงด้วยนะคะนะ สิ่งที่พ่ออยากจะบอกนะคะก็คือนั่นแหละ enjoy ชีวิตไปเลยช่วงนี้นะแต่ว่าให้ระมัดระวังอาหารการกินและที่สูงให้ดีๆนะมีเกณฑ์จะตกจากที่สูงเจ็บตัวได้นะคะขาขวานะให้ระมัดระวังขาขวาด้วยนะคะนะ แล้วตอนนี้คือไม่ต้องเครียดหรอกสถานการณ์ตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องเครียดนะคะอะไรที่ทำให้ผ่อนคลายก็ทำก็ enjoy ก็ทำไปเถอะนะเห็นไหมเนี่ย รวมๆแล้วนะคะนะกองที่3นะจ๊ะรวมแล้วนะคะสรุปก็คือนั่นแหละค่ะใครที่เจ็บไข้ไม่สบายมีเกณฑ์จะหายเด้อปี64นี้เด้อดีค่ะดีอยู่นะแต่ถ้าใครเจ็บออดๆแอดแอดอยู่นะคะจะหายแต่ถ้าใครไม่ได้เป็นอะไรนะคะสบายดีก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายให้ระมัดระวังดีๆเนาะ นั่นแหละพ่อก็เตือนการตกจากที่สูงนะคะเนาะให้ระมัดระวังอาหารการกินและการตกจากที่สูงจะเด่นนะสำหรับชาวกองที่3นะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คำทำนายก็ได้จบลงแล้วนะคะ แม่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเลยนะจ๊ะลูกเพจลูกดวงทุกท่านเลยนะคะที่มาตรวจดวงชะตากับแม่หมอนะคะใครสนใจตรวจดวงส่วนตัวก็ทักเข้าไปใน Facebook ส่วนตัวได้เลยนะคะเนาะกดติดตามช่อง YouTube ไว้นะคะกดกระดิ่งไว้ค่ะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะของทางช่องนะคะวันนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะใครที่เป็นทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ใครที่สุขอยู่ก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะโชคดีมีชัยสวัสดีจ้าเดี๋ยวมาพบกับเจนใหม่นะคะสวัสดีจ้า